โดยรองอธิบดีนะคะกรมการขนส่งทางบกค่ะ ลงพื้นที่สถานีขนส่งยะลาตรวจเยี่ยมอำนวยความสะดวกกับพี่น้องประชาชนช่วงเทศกาลสงกรานต์ค่ะ นายบัญญัติคันธารองอธิบดีกรมการขนส่งทางบก ได้นำคณะลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมนะคะอำนวยความสะดวกในการเดินทางให้กับประชาชนช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้นะคะ ที่สถานีขนส่งเทศบาลนครยะลา โดยมีนายสาธิตชัยสถิตค่ะขนส่งจังหวัดยะลาพร้อมด้วยคณะเจ้าหน้าที่ขนส่งยะลา และทางเทศบาลนครยะลาร่วมให้การต้อนรับค่ะ โดยอธิบดีกรมการขนส่งทางบกนะคะ ก็ได้พบปะกับผู้ประกอบการขนส่ง พร้อมทั้งได้พูดคุยกับประชาชนที่มาใช้บริการที่สถานีขนส่ง และตรวจเยี่ยมเจ้าหน้าที่สาธารณสุขจังหวัดยะลา เจ้าหน้าที่ขนส่งยะลาเพื่อเป็นขวัญกำลังใจในการปฏิบัติงานตลอดเทศกาลสงกรานต์ค่ะ ซึ่ง ได้มีการตั้งจุดตรวจรถนะคะ ตรวจคน มีการตรวจสารเสพติดของพนักงานขับรถโดยสารสาธารณะทุกคันก่อนที่จะออกเดินทางจากจังหวัดยะลา ควบคู่ไปกับการตรวจความพร้อมของรถโดยสารสาธารณะ เริ่มต้นวันนี้เป็นวันแรกค่ะ เพื่อป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลสงกรานต์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และเป็นการสร้างความเชื่อมั่นความปลอดภัยในการให้บริการรถโดยสารสาธารณะกับพี่น้องประชาชนด้วยค่ะ
ค่ะทางด้านของนายบัญญัติคันธารองอธิบดีกรมการขนส่งทางบกก็ระบุนะคะว่าจากการตรวจเยี่ยมปฏิบัติการการรณรงค์ในช่วงของเทศกาลสงกรานต์ในพื้นที่จังหวัดยะลาเท่าที่ผ่านมาเป็นไปด้วยความเรียบร้อยค่ะโดยการดำเนินงานของกระทรวงคมนาคมและกรมการขนส่งทางบกก็ได้มีการมอบนโยบายเอาไว้ให้นะคะว่าเดินทางของพี่น้องประชาชนจะต้องมีรถให้บริการที่เพียงพอในส่วนของพื้นที่จังหวัดยะลารถที่ปล่อยไปก็ในส่วนของการปล่อยรถนะคะจำนวน ยี่สิบแปด คันแล้วก็เป็นรถที่เดินทางไปในพื้นที่กรุงเทพมหานคร สอง คัน มีผู้โดยสารเต็มคัน แต่ก็ยังไม่มีในส่วนของการเสริมรถไม่ประจำทางแต่อย่างใดค่ะ ขณะที่ในช่วงเย็นนะคะ พี่น้องประชาชนก็มาใช้บริการโดยสารรถประจำทางจากยะลาไปกรุงเทพนะคะ กันอย่างคึกคัก โดยผู้โดยสารก็บอกด้วยค่ะว่าจะเดินทางกลับบ้านที่จังหวัดราชบุรี ก็เชื่อมั่นในมาตรการดูแลความปลอดภัยให้กับพี่น้องประชาชนของทางกรมการขนส่งทางบกในช่วงของเทศกาลสงกรานต์นี้ค่ะ